สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีไปยังพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนเนาะจ้ะที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอนลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะแม่มอนก็จะมีแนวทางของแอดสวนแตงชุดเน้นชุดตัดมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ และก็ชุดล่างของน้องแป้งเม็ดเดียวด้วยนะคะท่านผู้ชมและอีกหลายท่านหลายอาจารย์ค่ะที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะพบกับแนวทางแรกกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่แนวทางของแอดหนุ่มนาเดียนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดที่ผ่านมาค่ะให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบนนะคะให้สามแปดบนเข้าเป็นตัวกลับล่างแปดสามนะคะให้สามห้าล่างค่ะหนีขึ้นมาออกบนนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดวันที่สิบหกเดือนสิบสอง หกสี่ของแอดหนุ่มนาเดียนะคะมางวดใหม่ค่ะ สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาดูชุดเต็มกันก่อนนะคะบนล่างค่ะ สี่เจ็ด ห้าเจ็ด สี่เก้า ห้าเก้า เก้าเจ็ด และก็เก้าสามนะคะ ส่วนชุดตัดนะคะ ตัดที่บนและล่างตัดมาสามชุดนั่นก็คือ ห้าเจ็ด ห้าเก้า และเก้าเจ็ดนะคะ ส่วนชุดเดียวยิงที่ห้าเจ็ดนะคะเม็ดเดียวค่ะท่านผู้ชม ต่อกันที่แนวทางของแอดหวังค่ะเกิดมาสู้ไม่ได้เกิดมาเศร้านะคะงวดที่ผ่านมาค่ะสิบหกเดือนสิบสอง หกสี่ให้เข้าที่แปดสามนะคะงวดใหม่สามสิบเดือนสิบสอง หกสี่ชุดเด่นตัวเลขที่เด่นให้วิ่งวิ่งที่เจ็ดนะคะ ชุดสองตัวเน้นให้เน้นเม็ดเดียวคือเจ็ดห้าค่ะชุดสามตัวนะคะสี่เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดห้าและแปดเจ็ดห้านะคะ มาต่อกันที่แนวทางของหวยป้าพรมาแล้วนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาค่ะสิบหกธันวาคมหกสี่ให้เข้าที่สามห้านะคะมางวดใหม่สามสิบธันวาคมหกสี่ชุดเด่นตัวเลขเด่นให้เด่นที่หนึ่งรองที่หกนะคะ ชุดสองตัวเด่นหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกค่ะ ชุดรองสองสี่ สองห้า สองหก สามสี่ สามห้าและสามหกนะคะชุดวิ่งให้วิ่งที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชม ต่อกันที่แนวทางชุดของขวัญปีใหม่สามตัวบนคนคอหวยนะคะสามสิบเดือนสิบสอง หกสี่ให้เน้นที่ห้าสี่เก้า หกเก้าศูนย์ หกห้าศูนย์และเก้าห้าศูนย์นะคะเน้นมากๆก็คือหกเก้าศูนย์นั่นเองค่ะ ต่อด้วยชุดสองตัวบนนะคะท่านผู้ชมสำหรับสองตัวบนแม่มอนก็เคยนำมาให้ดูแล้วเทียนึงเนาะจ้ะทบทวนก็แล้วกันนะคะให้เด่นที่ สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า ศูนย์ และ เก้า เจ็ด นะคะ ส่วนชุดล่างค่ะให้เน้นที่ สี่ สี่ เก้า หก เจ็ด เก้า และ เจ็ด เจ็ด ค่ะ มาตามกันต่อที่แนวทางของแอดกลมเกตนุชชุดนี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดที่ผ่านมาก็เป็นที่รู้กันนะคะเข้าทั้งบนและล่างค่ะชุดเดียววัดดวงนี้นะคะสำหรับใบที่ออกมาก่อนนะคะก็เหมือนว่าจะเป็นชุด เทียมนะคะท่านผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะตัวเลขก็สวยอยู่นะคะ หักมักก็อย่าทิ้งนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าเป็นแค่แนวทางเนาะจ้ะมักก็จัดไปเนาะจ้ะ ค่ะเรามาดูใบของจริงเพิ่นว่าเนาะจ้ะของจริงครับชุดวันที่สามสิบเดือนสิบสอง หกสี่ ไม่รู้หวยจะออกอะไรแต่ตั้งใจทำให้เป็นของขวัญปีใหม่เจ็ดหกหนึ่งคือชุดสามตัวนะคะ ตัวเลขวิ่งให้วิ่งที่หกค่ะชุดสองตัวฟันเน้นๆก็คือหกหนึ่งและก็หกเจ็ดนะคะ แล้วก็อย่าลืมเจ็ดหนึ่งด้วยนะคะหลายท่านหลายอาจารย์ก็ให้มานะคะ อย่างเช่นชุดนี้นะคะแอดลูกหมีรวยหมื่นล้านนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาให้เข้าที่แปดสามนะคะท่านผู้ชมเป็นชุดสองตัวล่างตรงๆเลยนะคะ เรามาดูกันที่งวดใหม่หวยรัฐบาลไทยเป็นเลขชอบส่วนตัวนะคะไม่ชอบก็ผ่านจ้าเพิ่นว่าเด่นที่หนึ่งค่ะ ชุดสองตัวให้เน้นที่หนึ่งเจ็ดนะคะ แล้วก็ชุดสามตัวให้เก้าหนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งเจ็ดและหกหนึ่งเจ็ดนะคะ ก็ตรงกันเป๊ะเลยนะคะกับแนวทางของแอดกลมเกตนุชนะคะที่ให้เจ็ดหกหนึ่งนะคะ มาต่อกันที่สูตรนี้ของแอดฟ้าใหม่นะคะงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกสี่เม็ดเดียวให้เก้าสี่เจ็ด เจ็ดสี่เก้านะคะชุดกันให้กันที่เจ็ดสามศูนย์ ศูนย์เจ็ดสามและสี่เจ็ดศูนย์นะคะ ต่อกันที่แนวทางสองตัวบนตรงๆค่ะเข้ามาแล้วสี่งวดติดนะคะของแอดฟ้าใหม่เหมือนกันค่ะงวดนี้ให้สามเจ็ด สามศูนย์ สี่เจ็ดและก็สี่ศูนย์นะคะ มาตามกันต่อที่แนวทางของแอดตาคมแดนลำดวนนะคะงวดที่ผ่านมาค่ะก็ให้เข้าที่แปดสามล่างตรงๆนะคะมางวดใหม่ค่ะสามสิบเดือนสิบสอง หกสี่นะคะ ชุดสองตัวเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามนะคะชุดสามตัวค่ะเจ็ดเก้าสองและเจ็ดเก้าสามเน้นนะคะชุดรองให้ลองที่ห้าเก้าหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง และ เจ็ดเก้าหนึ่ง นะคะ มาต่อกันที่แนวทางชุดเด่นล่างของอาจารย์ธนกรนะคะท่านผู้ชมงวดวันที่ สามสิบ เดือน สิบสอง หกสี่ นะคะ ชุดสองตัวเน้นๆให้เน้นที่ สองห้าห้าสอง นะคะเพิ่นกลับให้พร้อมเนาะพี่น้องเนาะชุดรองให้ลองที่ สองแปด สี่ห้า ศูนย์ห้า ห้าแปด หกแปด ศูนย์แปด สองเก้า ศูนย์สี่ และก็ ศูนย์หก นะคะ ซึ่ง ห้าสองสองห้า ก็จะชนกับแนวทางนี้นะคะท่านผู้ชม ไม่มีฉายานะคะเป็นใบกระดาษสีขาวค่ะ สามสิบ เดือน สิบสอง หกสี่ ชุดสามตัวให้ ห้าสองเจ็ด นะคะ ชุดสองตัว ห้าสองห้าเจ็ด และ สองเจ็ด ค่ะ มาต่อกันที่แนวทางเลขของแม่ซาร่านะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาชุดพิเศษก็ให้เข้าที่ ห้าสาม นะคะซึ่งเป็นตัวกลับบนนะคะ มางวดใหม่ค่ะ สามสิบ เดือน สิบสอง หกสี่ นะคะชุดสามตัวให้ เจ็ดแปดห้า และ หนึ่งห้าเจ็ด นะคะ ชุดสองตัวค่ะ แปดห้า แปดเจ็ด และ เจ็ดห้า นะคะเจ็ดแปดห้า ก็จะชนกับแนวทางของแอดกลมเกตนุชที่เป็นใบเทียมออกมาก่อนนะคะ มาปิดท้ายกันที่แนวทางชุดขึ้นฟ้าติดลมบนชุดตัดชุดเน้นของแอดสวนแตงนะคะงวดที่ผ่านมาทำหลุดไปนะคะท่านผู้ชมหลังจากที่ให้เข้าบ่อยเดินดีหลายงวดติดค่ะ สามสิบ เดือน สิบสอง หกสี่ ตัดชุดสามตัวให้ที่ สี่เจ็ดห้า สามแปดห้า และ เจ็ดเก้าห้า นะคะชุดสองตัวค่ะ เจ็ดห้า แปดห้า และ เก้าห้า นะคะ ค่ะมาต่อกันที่แนวทางล่างวัดดวงงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสี่ ของน้องแป้งนะคะเม็ดเดียวให้ที่ เก้าสี่ นะคะ ค่ะวันที่ สามสิบ นี้เราก็มารอลุ้นกันนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเป็นคนที่โชคดีนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ